คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะก็ได้รับเสียงร้องเรียนนะคะจากพี่น้องประชาชนค่ะว่าเจอเสือป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนะคะในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนทำมาหากินค่ะความคืบหน้ามาดูกันค่ะว่าความคืบหน้าชาวบ้านที่พบเสือออกมาล่าสัตว์ใกล้แหล่งชุมชนนะคะที่อำเภอทานโตจังหวัดยะลาค่ะล่าสุดเจ้าหน้าที่พบตัวแล้วนะคะก็ยืนยันว่าเป็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ค่ะเร่งประสานทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเข้าตรวจสอบค่ะ
ค่ะ
จากกรณีที่ชาวบ้านพบสัตว์ป่าที่เป็นเสือนะคะแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นเสือชนิดใดได้ออกมาหากินแล้วก็ได้กัดสัตว์เลี้ยงชาวบ้านจนตายล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าวก็ได้เดินทางไปยังในพื้นที่หมู่ที่สิบบ้านควนดินดำค่ะตำบลบ้านแหรอำเภอทานโตจังหวัดยะลาเพื่อสอบถามความคืบหน้านะคะก็ได้พบกับนายมะรูดิงสะมะแอค่ะสมาชิกอบต.บ้านแหรพร้อมกับเจ้าหน้าที่ชุดอุทยานแห่งชาติบางลางกำนันผู้ใหญ่บ้านและอสชคตตำบลบ้านแหรนะคะร่วมกันค่ะจัดชุดขึ้นไปตรวจสอบนะคะตามรอยเท้าที่พบเพื่อยืนยันและจะได้แจ้งให้กับชาวบ้านในพื้นที่โดยรอบและพื้นที่ เดียวกันนี้นะคะให้มีความระมัดระวังค่ะโดยนายบุญเสริมสังสุวรรณค่ะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะคะก็เล่าให้ฟังว่าช่วงตีสองนะคะ กลางดึกที่ผ่านมาก็ได้มีการขับมอเตอร์ไซค์ผ่านจุดดังกล่าวป่ามันข้างทางนะคะมันเป็นพื้นที่โล่งค่ะนึกว่าเป็นหมูนะคะก็พอขับรถจักรยานยนต์นะคะขึ้นไปข้างบนหมาก็กระโดดลงมาจากรถแล้วก็เห่าเสียงดังตนก็เลยเดินไปดูร่องรอยพบเพียงรอยเลือดยังสดใหม่ก็ยังนึกว่ามีนายพรานมายิงหมูทิ้งไว้ค่ะ จนตัดยางเสร็จราวๆประมาณ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะลงมาพบว่าเป็นซากหมูป่าน้ำหนักราวๆประมาณ สามสิบ กิโลกรัมค่ะนอนตายอยู่ก็มีรอยถูกกินไปแล้วประมาณหนึ่งกิโลค่ะแล้วก็มีรอยตะปบกว้างนะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรบริเวณสะโพกหมูนะคะก็เตือนชาวบ้านให้ระมัดระวังเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นเสือชนิดใดโดยก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะก็ได้ยินเสียงร้องภายในสวนหลังจากนั้นก็รู้สึกหวาดผวาแล้วก็หวาดกลัวค่ะแต่ก็ต้องทำมาหากินยังเชื่อว่าเสือจะวนกลับมาที่เดิมเพราะว่าซากหมูยังกินไม่หมดนั่นเองค่ะ
ค่ะล่าสุดนะคะนายมะรุดิงสมะแอก็แจ้งอีกค่ะว่ากลุ่มเจ้าหน้าที่ที่ขึ้นไปตรวจสอบในพื้นที่หมู่ที่สิบบ้านควนดินดำประมาณหกร้อยเมตรพบรอยเท้าเสือกว้างประมาณยี่สิบเซนติเมตรค่ะจึงได้แกะรอยติดตามไปจนเห็นตัวก็พบนะคะว่าเป็นเสือโคร่งน้ำหนักประมาณสองร้อยกิโลกรัมนอนอยู่บนก้อนหินจึงได้แจ้งไปยังชาวบ้านให้เพิ่มความเข้มในการป้องกันตัวเองก็เกรงค่ะว่าเสือโคร่งอาจจะเข้ามาทำร้ายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อุทยานบางรางค่ะได้ประสานไปยังกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเพื่อที่จะเข้าดำเนินการเป็นการเร่งด่วนค่ะ